วิกฤตตอนนี้ซื้ออสังหาหรือทองคำ ถ้าถามแบบนี้หลายๆคนน่ะจะตอบว่าบ้าเหรอ ทุกวันนี้เขาเก็บเงินสดกัน ใครเขาจะไปซื้อ ใครเขาจะลงทุน ไม่ซื้อทั้งนั้นแหละ ไม่ว่าอสังหาหรือทองคำเฮ้ย จริงๆแล้วมันมีคนอยู่กลุ่มนึงที่เขารอคอย เขารอช้อนซื้อ ของถูกอยู่ รู้หรือเปล่า วิกฤตโควิดทำเศรษฐกิจยับทั้งโลก ตลาดหุ้นดิ่งลงเหว ไม่รอดแม้กระทั่งกับประเทศไทยของเรา แล้วเราควรจะซื้ออสังหาหรือทองคำดี ราคาทองคำตอนนี้มันสูงขึ้นมากแล้ว ราคาตอนนี้ก็อยู่ที่สองหมื่นห้าพันบาทต่อทองคำหนึ่งบาทนะ พี่ออยมองว่ามันไม่ทันละ ราคามันสูงขึ้นไปแล้ว คือถ้าจะลงทุนในทองคำอ่ะ ควรจะลงทุนช่วงที่วิกฤตมันเริ่มขึ้น คือช่วงที่ จีนกำลังติดเชื้อใหม่ๆน่ะ ตอนนั้นน่ะทองคำมันอยู่ที่เท่าไหร่เอง หมื่นแปด หมื่นเก้า เองนะตอนนั้น แต่ตอนนี้มันเป็น สองหมื่นห้าพัน แล้วพี่ออยมองว่าราคามันส่วนอสังหาริมทรัพย์ ตอนนี้ราคาถูกลงมากๆเลย ยิ่งวิกฤตหนักเท่าไหร่อสังหาริมทรัพย์ยิ่งถูกลงถูกลง เพราะว่าคนเดือดร้อนคนอยากขายกันมากขึ้น พี่ออยมองว่าอสังหาริมทรัพย์ตอนเนี้ยราคาน่าจับต้องมากๆ ราคาน่าช้อนซื้อมากๆเลยนะ ข้อดีของทองคำก็คือมันเปลี่ยนเป็นเงินได้ง่ายและเร็ว แล้วก็ ไม่ต้องใช้เงินเย็นมากมาย ก็สามารถที่จะลงทุนได้ ข้อเสียของมันก็คือกำไรน้อย และตอนนี้ราคาสูงมากแล้ว พี่ออยว่าไม่น่าเล่นครับทองคำ ณ ตอนนี้นะ ข้อดีของอสังหาริมทรัพย์ก็คือกำไรสูง ราคาตอนนี้ต่ำมากและ ข้อเสียของมันก็คือมันเปลี่ยนเป็นเงินได้ช้า ต้องรอเวลา และต้องใช้เงินลงทุนที่เย็นมากพอสมควร แล้วถ้าคิดจะไม่ลงทุนอะไรเลย เก็บเงินไว้ดีกว่า ระวังจะเป็นเหมือนเวเนซุเอลา ถ้าเงินเฟ้อมากๆจนเงินไม่มีค่าอะไรเลย คนที่อยู่รอด คือคนที่ถือทองคำและถืออสังหาริมทรัพย์เท่านั้น เลือกลงทุนให้เหมาะกับตัวเองครับ ทุกอย่างอยู่ที่มุมมอง ทุกวิกฤตมีโอกาสเสมอ และคนที่มีโอกาสในทุกๆวิกฤตมีอยู่สองประเภท คือหนึ่ง คนที่มีเงินทุน เพราะคนกลุ่มนี้เนี่ยเขารอคอยช้อนซื้อของถูกอยู่แล้ว และคนประเภทที่สองก็คือนายหน้า เพราะถ้านายหน้ามองเห็นโอกาสว่านักลงทุนหรือคนประเภทแรกที่มีเงิน เขาอยากจะช้อนซื้ออะไร นายหน้าไปหาของพวกนั้นครับมาเสิร์ฟ นายหน้าก็จะได้ค่าคอม เห็นไหมครับ ทุกวิกฤตมีโอกาสเสมอ ลองคิดกับหัวดูบ้าง แล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ